ถ้าดูแลประชาชนผมได้ไม่มีปัญหา ถ้าไม่กล้ารับรองเนี่ยพรุ่งนี้เช้าผมส่งเครื่องบินพร้อมคอมมานโดไปรับคนของผมกลับ
วันนี้เมื่อ 23 ปีที่แล้วครับ สถานทูตไทยถูกเผาที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา ในตอนนั้นผมก็ประมาณ 12-13 ขวบนี่แหละครับ แต่เห็นผู้ใหญ่เล่าให้ฟัง โดยมันเป็นการปลุกกระแสชาตินิยมของคนกัมพูชาในตอนนั้น ที่ดาราหญิงคนหนึ่งของไทยนะครับ เคยพูดไว้ว่านครวัดน่ะเป็นของประเทศไทยนะ เท่านั้นแหละครับ ความวุ่นวายก็ได้เกิดขึ้นที่สถานทูต โดยเรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มมาจากดาราสาวคนหนึ่งครับที่ทางหนังสือพิมพ์รัศมีอังกอร์เปิดหัวข่าวไว้ว่านักแสดงท่านนี้เกลียดคนกัมพูชาเป็นอย่างมากและอ้างว่านครวัดน่ะเป็นของประเทศไทยที่ประเทศกัมพูชาเป็นคนขโมยไปเธอก็จะไม่ปรากฏตัวจนกว่าไทยจะได้นครวัดกลับคืน อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับว่าหนังสือพิมพ์รัศมีอังกอร์ไปขอสัมภาษณ์หรือไปเอาข่าวนี้มาจากไหนกันแน่พวกเราก็ไม่รู้เหมือนกันซึ่งเธอก็เป็นคนที่ชาวบ้านกัมพูชาชื่นชอบเป็นอย่างมากติดตามละครหลังข่าวเธอเป็นประจำทุกวันแต่พอหลังจากที่เธอออกข่าวแบบนี้เท่านั้นแหละครับชาวบ้านก็โกรธแค้นกับพฤติกรรมของเธอเป็นอย่างมาก จนมันเกิดกระแสชาตินิยมขึ้นมาภายในประเทศกัมพูชาครับชาวบ้านก็เล่าปากต่อปากเลยหนังสือพิมพ์วิทยุนะก็ออกข่าวประกาศไปทั่วทั้งแผ่นดินกัมพูชามีการเรียกร้องให้ชาวบ้านกัมพูชาอย่าลืมรากเหง้าของตัวเองซิว่ามาจากไหนกันแน่จนเรื่องราวต่างๆนะครับมันไปเข้าหูนายกรัฐมนตรีฮุนเซนของกัมพูชาเขาก็ได้ออกมาสวนกลับทันทีนะครับว่าดาราสาวคนนี้นะพูดอะไรไป ก่อนที่ทางรัฐบาลกัมพูชาจะสั่งแบนละครไทยทั้งหมดนะครับห้ามยิงสัญญาณเข้ามาเมื่อวันที่ 28 มกราคม ภายหลังจากที่ดาราคนนี้นะเป็นข่าวก็ได้ออกมาแก้ข่าวเขาว่าเฮ้ยฉันไม่ได้พูดอย่างที่หนังสือพิมพ์รัศมีอังกอร์ลงไว้เลยตรวจสอบให้หน่อยว่ามันเป็นจริงใช่ไหมหนังสือพิมพ์กัมพูชาในตอนนั้นได้แต่มองหน้ากันครับไม่รู้นี่กูก็เอาข่าวมาจากมึงเหมือนกันลงไว้กูก็แชร์ต่อแค่นั้นแต่เมื่อหาความจริงไม่ได้นะครับว่าประโยคดังกล่าวมาจากไหนมีแต่ลือว่าบริษัทเครื่องสำอางแห่งหนึ่งที่เป็นคู่กรณีของดาราคนนี้ต้องการจะดิสเครดิตของเธอ แต่อย่าลืมไปนะครับว่าประชาชนที่โกรธแค้นบวกกับพลังชาตินิยมชาวบ้านประมาณ 10-20 คนนะก็ถือจอบเสียมมาเลยเฮ้เฮ้เฮ้ทุงยาบาเลบุกไปยังสถานทูตไทยในกรุงพนมเปญครับจากหลักสิบคนก็กลายมาเป็นร้อยชาวบ้านก็พากันเฮโลหลั่งไหลมาเรื่อยๆซึ่งสถานทูตไทยอยู่ตรงข้ามกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติกัมพูชาเลยวันที่ 29 มกราคมผู้ชุมนุมได้ก่อเหตุจลาจลโจมตีสถานทูตไทยกำแพงธงชาติไทยร้านค้าบ้านเรือนของคนไทยอะไรก็ตามครับที่มีโลโก้ของไทยอ่ะโดนหมด โดยสื่อไทยก็มีการรายงานกลับมายังประเทศไทยนะครับว่าเฮ้ยสถานทูตไทยนะกำลังถูกเผามันก็ได้สร้างความโกรธแค้นให้กับคนไทยเป็นอย่างมากนะครับเอกอัครราชทูตไทยในตอนนั้นคือพระท่านชัดเวชชาติสุวรรณนะครับท่านก็บอกว่าสถานการณ์สถานทูตไทยในกัมพูชาในตอนนี้นะเริ่มจะบานปลายจนไม่สามารถควบคุมต่อไปได้เพราะกลุ่มผู้ชุมนุมในตอนนั้นมาไม่ต่ำกว่า 1,000 คนนอกจากจะถือจอบเสียมาแล้วท่านเห็นคนถือปืน AK47 นะครับยืนข้างสถานทูตเลยท่านชัดเวชก็ไม่รู้จะทำยังไงครับท่านก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากพลเอกเตียบันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาซึ่งแกเป็นคนที่พูดไทยได้อย่างรื่นปืดลื่นปลืดท่านก็โทรไปขอความช่วยเหลือนะครับว่าให้เสริมกำลังทหารเข้ามาควบคุมพื้นที่ที่สถานทูตไทยได้ไหมเพราะตอนนี้นะดูเหมือนว่าสถานทูตจะต้านไม่ไหวแล้วแต่ท่านชัดเวชกลับได้รับคำตอบจากรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาว่าสถานการณ์ในตอนนี้นะดูเหมือนว่าตำรวจกัมพูชาน่าจะควบคุมได้นะยังไม่ต้องถึงขั้นเรียกทหารออกมาได้ตำรวจคุมได้ แต่ความเป็นจริงหลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับทหารกับพนักงานดับเพลิงกลับยืนดูเฉยเลย แต่คุณอย่าลืมนะครับว่าคนกัมพูชาเป็นพันนะครับกำลังคลั่งอยู่ข้างนอกสถานทูตไทยมองยังไงตำรวจก็เอาไม่อยู่ครับท่านชัดเวชก็โทรหาคนในรัฐบาลกัมพูชาเพื่อขอความช่วยเหลือแต่มันก็ไม่ทันแล้วในตอนนั้นชาวบ้านที่ดูโกรธแค้นก็เริ่มทุบหลอดไฟปีนกำแพงบุกเข้าไปข้างในสถานทูตท่านชัดเวชก็เลยสั่งให้เจ้าหน้าที่ในสถานทูตทุกคนนะครับรีบอพยพออกมาให้หมดโดยตัวท่านกับเจ้าหน้าที่ไทยปีนรั้วออกมาจากด้านหลังและกระโดดลงแม่น้ำหนีรอดมาได้อย่างหวุดหวิดเกือบโดนจับได้ เจ้าหน้าที่บางส่วนได้กระโดดปีนรั้วข้ามไปยังสถานทูตญี่ปุ่นซึ่งสถานทูตญี่ปุ่นก็ช่วยเหลืออย่างดี ทางรัฐบาลกัมพูชาในตอนนั้นนะครับแข็งสุดๆแบบไม่ยอมประเทศไทยเลย แต่เมื่อเหตุการณ์มันเริ่มรุนแรงจนรัฐบาลควบคุมไม่ได้นะครับก็มีท่าทีที่อ่อนลงหลังจากที่เจ้าหน้าที่ไทยกระโดดข้ามรั้วหนีตามมาได้ไม่กี่นาทีนะครับกลุ่มจลาจลก็เริ่มเผาทำลายสถานทูตในไทยรวมไปถึงการปล้นสะดมทำลายร้านค้ารถยนต์คนไทยบริษัทต่างๆที่เป็นของคนไทย ตำรวจกัมพูชาที่ถูกส่งเข้ามาควบคุมฝูงชนก็ไม่สามารถรับมือกับสถานการณ์นี้ได้แต่แล้วจู่ๆน้ำมันเบนซินขวดใหญ่ก็ถูกราดลงมาครับเมื่อหนังสือพิมพ์กับวิทยุของกัมพูชาเนี่ยเขาก็ได้โหมโรงบุกสถานทูตไทยเพิ่มไปอีกครับเหมือนกับ buff damage เพิ่มให้กับคนกัมพูชาไปอีกอ่ะแต่จุด peak มันยังไม่จบเพียงแค่นี้ครับมันดันไปมีคนปล่อยข่าวว่าเฮ้ยกูได้ข่าวว่าพี่น้องเราที่กรุงเทพนะโดนคนไทยกระทืบตัวเย่ว่ะตัวเย่ไปแล้วเกือบ20คนนะเว้ยมันมีคนโทรไปรายงานสถานการณ์แบบนี้ครับให้กับคนที่กำลังเผาสถานทูตไทยอยู่ damage มันก็เลยเพิ่มขึ้นไปอีกอ่ะ double damage เอกสารของราชการในสถานทูตโดนทุบโดนเผาแบบยับยับครับสร้างความโกรธแค้นให้กับชาวกัมพูชาเป็นอย่างมากตลอดทั้งคืนนั้นน่ะสถานทูตโรงแรมสายการบินร้านค้าต่างๆโดนเผาวอดเพียงแค่ชี้ว่าเฮ้ยสถานที่แห่งนี้น่าจะเป็นของคนไทยแน่นอนก็บุกไปเผาเลยภายในวันนั้นแหละครับดร.ทักษิณชินวัตรก็ทุบโต๊ะเลย มันบ้าเกินไปแล้วนะเว้ย แกก็ได้เรียกประชุมคณะรัฐมนตรีเป็นการฉุกเฉินเร่งด่วนนะครับก่อนจะออกมาประณามการกระทำของกลุ่มผู้ชุมนุมซึ่งแกก็ได้ส่งหนังสือประท้วงต่อเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยพร้อมกับเรียกตัวทูตนะครับกลับประเทศเลยไม่ต้องอยู่แล้วกลับมาลดระดับความสัมพันธ์กันทั้งสองประเทศยกเลิกโครงการต่างๆการช่วยเหลือต่างๆของไทยให้กับกัมพูชาปิดชายแดนกัมพูชาไปเลยครับคนไทยคนกัมพูชาในตอนนั้นครับไม่สามารถข้ามแดนได้ตึงกำลังตลอดชายแดนซึ่งคนในสภาทั้งฝ่ายค้านฝ่ายร่วมนะต่างก็พร้อมใจกับคุณทักษิณนะครับลุยเลยอย่าไปยอม เขาก็ได้มีการส่งข้อความลับไปให้คนไทยในกัมพูชาว่าจะมีการอพยพเกิดขึ้นให้เตรียมตัวให้พร้อมทางรัฐบาลไทยในตอนนั้นนะครับได้มีการประชุมกันทั้ง3เหล่าทัพก็คือทัพบกทัพเรือและก็อากาศก่อนจะเกิดปฏิบัติการโปเชตงขึ้นซึ่งจริงๆแล้วมันมีอยู่2แผนนะครับได้แก่ปฏิบัติการโปเชตง1และก็2ชื่อปฏิบัติการก็คือสนามบินเก่าของกัมพูชาที่ตั้งอยู่ในพนมเปญและเป็นจุดนัดหมายให้คนไทยขึ้นเครื่องที่นั่นหลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดเริ่มบานปลายนะครับจนนักดับเพลิงและตำรวจไม่สามารถควบคุมเหตุการณ์ได้ทางพลเอกเตียบันก็ได้ติดต่อประสานงานกับประเทศไทยนะครับเราว่าเรามาคุยกันดีกว่านะ คุยอะไรกันเสร็จสรรพทางกัมพูชาก็อนุญาตให้ไทยสามารถบินผ่านได้พูดง่ายๆก็คือเปิดน่านฟ้าให้ไทยบินไปเลย ตัดกลับมาที่การวางแผนของกองทัพไทยนะครับคือเขาจะส่งเครื่องบิน C130H เข้าไปรับคนไทย 5 ลำ เครื่องบิน G222 อีก 1 ลำ เป็นเครื่องบินคอมมานด์นะครับคอยสั่งการอยู่บนฟ้าไม่ลงจอดกรมทหารราบที่ 31 ส่งคนมา 30 คน รถฮัมวี่ 4 คัน มอไซค์ยุทธวิธี คอมมานโดกองทัพอากาศ 80 คน รถมอไซค์ยุทธวิธีอีก 2 คันอีกทั้งยังให้เรือหลวงจักรีนฤเบศรเรือหลวงสุโขทัยเรือหลวงสู้ไพลีเรือหลวงศรีราชาและต่อ 82 สร้างขึ้นมาเป็นกองเรือเฉพาะกิจนะครับเพื่อเป็นแผน2ล้วนๆหากเครื่องบินไม่สามารถลงจอดได้สำเร็จเขาก็จะใช้กองเรือเนี่ยแหละครับเพิ่มกับกองทัพกัมพูชา ในตอนนั้นทหารกัมพูชาได้รับคำสั่งให้ปิดสนามบินเตรียมพร้อมให้กองทัพไทยเอาเครื่องลงจอดเปิดทางให้พวกเขารับส่งคนไทยยังไม่พอแค่นั้นนะครับแผนการของประเทศไทยถ้าหากเกิดความผิดพลาดอะไรขึ้นมานะหน่วยคอมมานโดจากกองทัพอากาศ 80 คนจะทำการโดดร่มลงมานะครับในกรณีที่เครื่อง C130H ไม่สามารถลงจอดที่สนามบินได้กระโดดลงมาแล้วก็คุ้มกันนะครับไม่ใช่ฟาร์มของปฏิบัติการดังกล่าวเริ่มขึ้นเมื่อเวลา 5:00 นของวันที่ 30 มกราคมเครื่องบิน C130H จำนวน 5 ลำก็บินออกจากดอนเมืองมุ่งหน้าไปยังสนามบินโปเชตงพร้อมกับ F-16 2 ลำครับติดอาวุธประกบข้างอย่างเท่บินไปรับคนไทย 700 คนกลับบ้าน ในตอนนั้นคุณทักษิณบอกไว้ว่าเมื่อฟ้าสางทุกคนจะต้องกลับบ้าน เครื่องบินก็บินไปเรื่อยๆนะครับใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงก็ถึงจุดหมายทหารบนเครื่องบินก็วิ่งกูกันลงมาเลยนะครับหลังจากเครื่องบินลงจอดตั้งแนวรับจัดขบวนรบเที่ยวบินแรกสามารถรับผู้โดยสารได้511คนแต่ยังเหลืออีก192คนคือท่านทูตและเจ้าหน้าที่ทูตครับพวกเขาก็ขอยืนยันว่าจะขอเป็นคนสุดท้ายเพื่อให้แน่ใจว่าทุกๆคนจะปลอดภัยและเที่ยวบินสุดท้ายเป็นช่วงเย็นของวันที่30ทุกๆคนปลอดภัยครับแต่ก็มีข่าวร้ายเกิดขึ้นนะครับเมื่อเฮลิคอปเตอร์ S-76B จากกองทัพเรือประสบอุบัติเหตุตกลงไปในจังหวัดจันทบุรีทำให้เรือโทธรรมเนียมโกษาจันทร์เสียชีวิตครับบาดเจ็บอีก3นายหลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดจบลงนะครับทางรัฐบาลกัมพูชาได้ออกมาขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกับประกาศว่าจะให้การช่วยเหลือชดเชยเงินและค่าเสียหายต่อสถานทูตไทยไปจนถึงธุรกิจคนไทยรวมๆแล้วเป็นเงินกว่า6ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ แน่นอนครับว่าเรื่องนี้น่าจะมีคนถูกลงโทษทางตำรวจกัมพูชามีการจับผู้ก่อจลาจลกว่า150นายบรรณาธิการหนังสือพิมพ์และวิทยุผู้ที่เติมเบนซินใส่นี่แหละก็ถูกจับเช่นกันแต่ก็ได้รับการประกันตัวในเวลาต่อมาพวกเขาทั้งสองคนนะครับไม่ถูกตั้งข้อหาใดๆเลยส่วนผู้ที่เผาสถานทูตหลายคนนะครับถูกศาลตัดสินจำคุก6เดือนกว่าที่ประเทศไทยและประเทศกัมพูชาจะหันมาจับมือกันได้นะครับก็นานเหมือนกันเลยเพราะงั้นถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ